ไม่จัด
มันบ่ค่อยจะเข้า
โอ้ โอ้ย ยามมื้อแลง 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 สิมาเฮ็ดตึกสะดุ้งกลางคืนอยู่ครับพี่น้องครับ ปออู้หวดเด้อให้มานำ
อยู่หน้า
โพดอนหน้าบ่
อันหน้าพุ่นเลย
ครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ โอ้ย นะครับพี่น้องครับ กลับมาทักทายสวัสดีพี่น้องนะครับ ยามเช้าครับพี่น้องครับ ตกมาสวยนิดนึงครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ เห็นบรรยากาศยามเช้าครับ ในช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังใหญ่กล้าหน้าบานครับพี่น้องครับ นะ มื้อนี้น้ำโขงขึ้นครับพี่น้อง น้ำโขงขึ้นนะ นะครับ กะสิมื้อนี้ตู้ลมพาเลาะนะครับ กะสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปตึกสะดุ้งครับพี่น้องครับ นะ หากินปลาน้อยครับ นะ สาวบ้านบก นะ เมืองหินบูน แขวงคำม่วน สปป. ลาว เพิ่นมาตึกถ่าเลยครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นมา โอ้ เป็นผักอันนั้นบ่นี่ เพิ่นหว่านผักแล้วบ่นี่ โอ้ย ครับพี่น้องครับนี่ หากินง่ายขนาดครับ เอาผักกาดมาหว่านครับ เต็มเลยครับ เอ้ย เนี่ยผักกาดเด้อครับนี่ เบี้ยผักกาดเด้อ บ่ต้องขุดยากครับ หว่านใส่ขี้ตมเลย โอ้ คืออ่อนแท้วะ อันนี้ก็เป็นน้ำปากห้วยทิพวงศ์ อึ๊บ อู้ย ว้า มันคือรอดเลยอ่ะ โอ้ย ลงน้ำคือเก่า นี่ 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 ค้างอยู่หั่นดิ
อันนั้นกระดุ้งค่ะ
โอ้ย
ก็เบ็ดตะนูลาย
เฮ้ย
ก็เบ็ด
โอ้ย แต่เพิ่นแต่ลงมาครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ลงมาครับ
คือว่านเมื่อคืนนี้ได้หลาย
บ่ โอ้
ลงมาผู้เดียวค่อยขึ้นย่าน ขึ้นเมื่อมือ
ครับพี่น้องครับ น้ำโขงขึ้นครับมื้อนี้ครับ น้ำโขงขึ้นนะครับ พี่น้องเฮากะมาตึกสะดุ้งครับพี่น้องครับ เว้าแฮงบ่เป็นหยังบ่ เว้าดังบ่เป็นหยังเนาะ เอาอย่าเว้าดังนะครับพี่น้องครับ เบิ่งรุ่นครับพี่น้อง วันนี้ครับแม่บุญมีครับพี่น้องครับ บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นก็อยู่พู้น อยู่บ้านบก เมืองหินบูน แขวงคำม่วน สปป. ลาวพุ้นล่ะครับ แต่เพิ่นก็มามีครอบครัวนะครับ มาพบฮักกับหนุ่มไทยครับ พ่อหวบครับ <laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็นคันเบ็ดตาหนูครับนี่ เบ็ดจอม เพิ่นจำประทานแหละครับพี่น้องครับนี่ ยกครับ ดูยก ดูได้ นี่ มาบัดนี้ ป้า มันปวดมาเลยสะดุ้งเจ้านี่ ครับ ยกสะดุ้ง ภาษากลางว่ายกยอครับพี่น้องครับ บ่มีบ่อนนั่งว่ะ ไปนั่งอยู่พุ้นบ่
เลาะขึ้นไป
ครับ น้ำโขงขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ ทางพุ้นครับพี่น้องครับ ทางพุ้นเฮาก็สิให้อาหารปลา แล้วก็ตกปลาไปด้วย โอ้ นี่ครับ พี่น้องครับ กำลังให้อาหารปลาครับพี่น้องครับ การตึกสะดุ้งหรือว่ายกยอนะครับ มีมาแต่ดนแล้วครับพี่น้องครับ นะ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนเพิ่นกะบ่ฮู้จักเฮ็ด แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นบ่ได้ตึกนำน้ำของครับพี่น้อง ตึกน้ำห้วยน้ำหนอง น้ำไหลเพิ่นบ่ตึกว่าซั่น แต่มาซุมื้อนี้ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เป็นสายเลย เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งทางเหนืออยู่ครับ มีคนตึกบ่ เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าได้หลายครับ ไอ้บุญมีได้หลายว่ะ สาวบุญมีว่า โอ้ย เจ้าบ่เอาตั้งมาพร้อมนี่ โอ้ ผักกาดใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่ นี่เด้อ ผักกาดเด้อ พี่น้องเด้อดิ โอ้ย แอมบ่นี่ ขี้เหงื่อไหลมานะครับ ฝักพี่ฝักน้องนะครับ ถิ่มขี้เหงื่อฝอยๆ ลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สกปรก ไม่สวย ได้บ่ปลาบ่เช้านี้บ่ ได้บ่ปลาเช้านี้
บ่ครับ
โอ้ย สะดุ้งทั้งพี่ครับพี่น้องครับ สะดุ้งอะ ยังกงจงเก่งๆ อยู่ครับ ยังกงจงเก่งๆ อยู่ หัวอาหารหมอนี่ แม่นหยังหมอนี่ อีหยังอะไร
ไว้นั่นครับ
ฮะ
เอามาห้องเฮือ
<laughs> โอ้ แต่ก่อนเฮืออยู่นี่ เก็บครับ โอ้ สะดุ้งบ่ได้ลงนี่ ท่านี่นะ สะดุ้งบ่ได้ลงครับพี่น้องครับ เขินน้ำหมดแล้วครับ ได้จักโตเช้านี้มอน ได้ตามบ่เบ็ดเช้านี้
บ่ครับ เป็นอาทิตย์เลยพี่
เทพกองจองมุดน้ำอยู่ครับ เทพกองจองครับ มันบ่ได้ลงครับพี่น้องครับ <laughs> ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง นี่ครับเป็นบรรยากาศมุมสูงครับพี่น้องครับ บรรยากาศมุมสูง แพเต็มบ้านเลยครับพี่น้องครับ สุดลูกหูลูกตานะครับเป็นภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆครับพี่น้อง สวยงามมากๆนะ นี่สะดุ้งครับพี่น้องครับ เขียนทั้งเทิงเพิ่นกะ บดอาหารให้ปลาครับพี่น้องครับ การเลี้ยงปูเลี้ยงปลามันก็มีสูตรแต่ครับพี่น้องคนได้คนเฮ็ดขาดทุนนะครับ ขาดทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ ไงแหละครับไงแหละครับ แต่สิเก็บกินได้เลยครับพี่น้องครับ เอาท้ายพุ่นสีบ่คักบ่นี่ท้ายกระสังครับ
ไหน
ท้ายกระสังครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถือกระต่ายเพิ่นโอ้แห้งมาละป่านี่วะ
ตอนเช้ามันบ่ค่อยจะเข้า
ไม่จัด โอ้ยยามมื้อแลงยามมื้อแลง
แรง
ยามมื้อแลง สิมาเฮ็ดตึกสะดุ้งกลางคืนอยู่ครับพี่น้องครับ บ่อูหวดเด้อให้มานำ
อยู่หน้าพู้น
บ่ดอนหน้าบ่
อัน อยู่หน้าพู้นเลย
อ๋อ
นอนมันเพิ่นบ่เฝ้าป่าเพิ่น
เพราะมันฮ้อนมันฮ้อน
ปลูกผักปลูกหญ้า
มันฮ้อนนั่นมันบ่อยากเข้านะ มันเตี้ยจักไปไสบ่เห็นลงน้ำเตี้ย
เกี่ยวข้าวมา
บ่
ฟ้ามันบ่เข้า
อุ้ย ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง
มันสิรอดกระดุ้งข่อย
กระแตบบ่ โอ้ สอง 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 มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย วาย ปลาอีหยังกัน
ปลากล้วย
นั่น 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 ได้ สองตัวแล้วครับพี่น้องครับ สองตัวแล้ว เอามาตื่มกันเลยนะครับเนี่ย
โอ้
อึ๊บ นะ ตื่มอีกสองนะครับพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกว่านี่เจ้าบ่มา เฮ้ย เครื่องกระตาหันว่า
ป้าเจ้า ค่ำส่ำใด
6 โมง 4 โมงกันค่อยมาหา
บ่ ไป
อัน
จนฮอด 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ้นนะ
บ่
ถือว่ามืดระยะบ่
มืดกะเศร้าย่านผู้เดียว เขาเจ้าเตี้ยเขาเจ้าบ่ได้ลง นี่แหละ ผู้อยู่ท่าเฮือนเจ้า
โอ้ ตึกอยู่หั่นเมื่อวานนี่
มืดซุมกับเจ้ากินเหล้าอยู่ใต้พุ้น ข่อยคือย่าน
เขากินหมู่อยู่หั่นเมื่อวาน เพิ่งได้มาผู้เดียว
ตอนเช้าบ่ค่อยซื้อ กันอันนั้นต้องมาแต่ตี 5 พุ้น
เออ
มาจักหน่อยให้เต็กสิเกี่ยวข้าว เกี่ยวหล่อข้าวเจ้ามา
ฮะ
ข้าวนำทาง
ไอ้มอบให้แล้ว มอบให้ไอ้ยาเมียอยู่เฮือน เพิ่นเฮ็ดรถ <laughs> ถ้ากินอย่างเดียว
จัดการแล้ว
สิได้หมกหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ได้หมกหนึ่งแล้วครับ โอ้ย เบ็ดครับนี่
ทิ่มไปคู่หม่องโลดเบ็ดเอานี่
โอ้ย เบ็ดเดี๋ยวบ่กู้เห็นเนาะ
ของกระดุ้ง กระดุ้งค่อยขาดย้อนของลาวหั่นแหละ อันเดี๋ยวอยู่แถวนั้นก็มี
เออ หมดสาย จักเบ็ดใหญ่เบ็ดน้อย เพิ่นสัมปทานแล้วครับพี่น้องครับ พอรู้น่าจะเริ่มเพิ่นสัมปทานแล้วครับ เตือนอยู่กับแม่นของเพิ่นเบิดนี่ครับ เบ็ดนี่ <laughs> ว้า ตะบงคือบ่เอาลอบมาใส่วะ หาเบิ่งเพิ่นยกจักรอบครับ บัดนี้ แล้วล่ะครับพี่น้องครับ นะ เอา จักบาทดู อุ้ย ลุ้น มิดจัด มันสวยแล้วครับพี่น้อง มันฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนแล้วนี่ มันบ่เข้าละ
เข้าแล้ว
ปลาเขาว่างหมดละ เอาละครับพี่น้องครับ <laughs> พ่อยาอยากครับพี่น้องครับ นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการตึกสะดุ้งครับพี่น้องครับ การหาอยู่หากินก็เป็นวิถีชีวิตเอฟดึงส่วนมากแล้ว การตึกสะดุ้งสิเป็นผู้หญิงครับ เป็นคนเฮ็ดนะครับ ทั้งสองฟากฝั่งนะครับ ทั้งไทยทั้งลาวเฮ็ดบ่ต่างกันนะครับพี่น้องครับ นะ การหาอยู่หากินนะครับ ได้หมก ได้ปลาแดกครับ เมื่อคืนเขาได้เครื่องตาครับ นะครับ จากลาพี่จากลาน้องไปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่ดีมีสุขสู่สุขคนครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ